มาคุยกันสนุกเลยค่ะ ช่วงพักเบรกเราคุยกันกับคุณผู้ชมทางออนไลน์นะคะ แต่ตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มคปทที่ต้องบอกว่าเคลื่อนไหวแทบจะทุกวันในช่วงนี้โดยเฉพาะก่อนที่จะถึงวันประชุมของแพทยสภา สิบสอง มิถุนายนวันนี้ทางคปทค่ะนำโดยคุณพิชิตชัยมงคล คุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ไปด้วยนะคะ แล้วก็แกนนำอีกหลายๆ คนรวมถึงประชาชนที่นี่แหละค่ะตั้งขบวนกันแล้วก็เดินไปวันนี้เรียกว่าเป็นการไปให้กำลังใจทางแพทยสภาก่อนจะมีการประชุมนะคะที่จะมีการพิจารณาโดยมีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษแพทยสภาเข้าร่วมประชุมด้วยนี่สิ
ใช่ค่ะคุณพิชิตนะคะบอกว่าการมาในวันนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
บอกว่ามาด้วยความห่วงใยความยุติธรรมของประเทศไทย แล้วก็จะต้องติดตามสถานการณ์การป่วยของคุณทักษิณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งการประชุมของแพทยสภาเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ได้ไขข้อเท็จจริงของสังคมว่าไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าคุณทักษิณป่วยจริงนั้น เป็นกุญแจดอกสำคัญนะคะที่ใช้ไขความจริงของสังคม เมื่อความจริงปรากฏแก่สังคม กระบวนการเปลี่ยนความจริงมันก็เลยเกิดขึ้น แล้วทีนี้คุณสมศักดิ์กำลังเปลี่ยนความจริง เบี่ยงประเด็นทางสังคมด้วยการวีโต้มติของแพทยสภานำมาสู่การที่แพทยสภาต้องประชุมกันในวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะ
ว่าจะตามวีโต้หรือว่ายืนมติเดิมของแพทยสภาคุณพิชิตก็เลยบอกว่าการเข้าร่วมประชุมคุณสมศักดิ์เนี่ยถือเป็นความผิดมารยาทของวงการแพทย์เพราะคุณสมศักดิ์ท่านมีท่านไม่เห็นด้วยอ่ะกับมติของแพทยสภาแต่แล้วพรุ่งนี้ท่านจะเข้าไปนั่งประชุมกับเขาวันนี้ก็เลยเดินทางมาค่ะให้กำลังใจแพทยสภาโดยขอให้ท่านรัฐมนตรีปล่อยให้กระบวนการทางการแพทย์ที่เขามีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วให้เขาเดินหน้าเพื่อความถูกต้องของประเทศไม่ควรใช้อิทธิพลทางการเมืองมาปกป้องใครเพียงคนเดียวมาเปลี่ยนแปลงความบริสุทธิ์ความจริงในวงการแพทย์แล้วก็ขอให้แพทย์คุณพิชิตใช้คำนี้นะฉีดยาความจริงให้สังคมอีกครั้งในการยืนยันมติเดิมเมื่อวันที่
อืม
แปด พฤษภาคมค่ะ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินไม่ใช่หมอ มาทำหน้าที่ ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ถึงมีจะถึงแม้จะมีตำแหน่ง เป็นนายกพิเศษก็แล้วแต่ แต่ จรรยาบรรณทางการแพทย์ที่คณะแพทย์เขาคุยกัน เขาตรวจสอบกัน ความเป็นรัฐมนตรีที่คุณวีโต้เขาก่อนหน้านี้ควรจะให้เกียรติคณะแพทยสภา ไม่ใช่เขาไปนั่งกดดันในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
โอ้โห
อืมหนักแน่น
นี่แหละค่ะอีกคนนึงนะคะหนักแน่นพอกันคุณจตุพรคุณจตุพรนะคะบอกว่า
ค่ะ
กล้องจะบันทึก
ส่วนตัวเนี่ยรู้จักเจ้ากระทรวงรองเจ้ากระทรวงแล้วก็ผู้ช่วยเจ้ากระทรวงหมด
ผู้ต้องขังนะครับนักโทษต้องผ่านประตูสองซึ่งจะเป็น
ค่ะ
แต่ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะเบื้อง
ประตูเตี้ยๆเพราะ
อืม
ต้นเนี่ยขอบันทึกช่วยกันจำหน่อยนะคะว่าเมื่อตอนที่เกิดพรบลักหลับสุดซอยตัวเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่กับเจ้ากระทรวงนี้
เวลาคนหนีจะลืมก้มหัว ว่าได้ผ่านประตูที่สองก็จะถูกบันทึก ไปอยู่ที่
ค่ะ
รู้ดีว่าตัวเองไม่เห็นด้วยแต่จะบอกเพิ่มเติมนะว่ากระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงแรกที่ประกาศไม่ขึ้นกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์
อาคารผบ อาคารรักษาพยาบาลแดนเจ็ด ก็ต้องถูกบันทึก
หมอแต่ละโรงพยาบาลทั้งกระทรวงเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นแต่ละกระทรวงเขาก็เรียงกันไปจนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นหน่วยงานสุดท้ายรัฐบาลสั่งใครไม่ได้แม้แต่คนเดียวอันนี้ย้อนให้ฟัง
ค่ะ
วิบากกรรมวันนี้กลับมาที่กระทรวงสาธารณสุขคุณจตุพรบอกท่านเนี่ยเคยปลดแอกกับรัฐบาลไปแล้ววันนี้ท่านก็ควรจะเริ่มต้นอย่างเช่นในอดีตได้ไหม
อืม อืม ค่ะ
อืม
ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ผมเป็นคนบอกกับบรรดาหมู่มิตร ว่าอย่าได้ไปห้ามรัฐมนตรีเรื่องวีโต้ ยุเลย สนับสนุนเรื่องการวีโต้ เพราะผมรู้จักนี่นะครับธรรมเนียมของพรรคการเมืองแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่วีโต้กลับไปพรรคก็เจออีโต้จากพรรคนั่นแหละ แต่เพื่อแสดงให้มันสุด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  วันนี้ก็ไม่ได้มาห้ามนะครับ ที่ท่านจะเข้าไปนั่งที่แพทยสภาในวันพรุ่งนี้ เข้าไปนั่งเลยครับ เพียงแต่ว่าตอนออกมาขอให้หน้าเกินสองนิ้วออกมาก็แล้วกัน
คุณจตุพรบอกต่อนะคะว่าตอนนี้ประชาชนลุกฮือตามลำดับค่ะบรรดาแพทย์ประชาชนก็ลุกมาให้กำลังใจทางแพทยสภามีแพทย์คนไหนบ้างที่ให้กำลังใจรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณเห็นไหมคุณจตุพรถามนะคะวันนี้เนี่ยตัวผมเองกับรัฐมนตรีสาธารณสุขใช้หลักวินยูชนเอา
อืม
ป่วยก็ไปโรงพยาบาลหายป่วยเข้าเรือนจำ
บิลยี่สิบหกใบที่ว่าเป็นค่าใช้จ่าย โรงพยาบาลตำรวจนี่แหละว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นลักษณะของการนอนโรงพยาบาลหรือเปล่าเพราะค่าใช้จ่ายมีแค่ค่าห้องค่าอาหารไปดูที่ค่ารักษาค่ายามันไม่มีใช่ไหมคะเพราะป่วยแล้วไปนอนที่โรงแรมซื้อยาแก้ปวดตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่สนใจใยดีความรู้สึกของคนทั้งบ้านทั้งเมืองฟังอีกครั้งค่ะ
แต่กว่า กินข้าวเองก็ไม่ได้ ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้ ลุกขึ้นจากเตียงไปนั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้ ควบคุมระบบขับถ่ายก็ไม่ได้ ลองดูสภาพเขาสิครับ อย่าว่าแต่กินข้าวเลยกินไวน์ยังได้เลย นี่ไง ทุกอย่างมันผิดปกติหมด
อ่านี่แหละค่ะทุกคนค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้ไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นหรอกคือคุณหมอวรงค์นะคะประธานพรรคไทยภักดีแต่ท่านโพสต์
ค่ะ
Facebook นะคะแล้วก็มีการระบุด้วยบอกว่าคะแนนแพทยสภาน่าจะชนะขาด
อืม ค่ะ
นะคะในข้อความเนี่ยระบุเอาไว้นะคะบอกว่าผมเชื่อว่าวันประชุมคณะกรรมการแพทยสภาที่จะลงมติสู้การวีโต้ของคุณสมศักดิ์น่าจะได้คะแนนเสียงท่วมท้นยิ่งคะแนนเสียงทิ้งห่างเท่าไหร่ยิ่งเป็นการสั่งสอนฝ่ายการเมืองมากเท่านั้นค่ะแล้วก็ยกตัวอย่างทั้งหมดหกข้อด้วยกัน
ให้เหตุผลมา หก ข้อข้อแรกบอกว่าการวีโต้ของรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เนี่ยนะคะ
อืม
ไม่มีเหตุผลอะไรน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะหลักคิดพื้นฐานที่เอามาพิจารณาว่าแพทย์จะมีความผิดทางจริยธรรมต้องนำความเสียหายของผู้ป่วยมาร่วมพิจารณา เท่ากับว่าถ้าผู้ป่วยไม่เสียหาย แพทย์ที่รักษาก็ไม่มีความผิดทางจริยธรรม ซึ่งอันเนี้ยมันขัดความรู้สึกที่ว่าแพทย์ออกใบความเห็นเท็จ ออกใบรับรองแพทย์ที่ไม่ตรงความจริง ไม่มีผู้ป่วยเสียหาย แบบนี้ไม่ผิดหรอ คุณสมศักดิ์ต้องนำข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมาเป็นฐานในการพิจารณา ไม่ใช่คุณไปคิดเอาเอง
ส่วนข้อสองนะคะบอกว่าความผิดทางจริยธรรมของแพทย์ทั้งสามคนตรงนี้บอกว่ามีความผิดชัดเจนอย่างเช่นการออกใบรับรองแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือให้ความเห็นที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงรวมทั้งแพทย์ที่ยอมให้ใช้ใบส่งตัวของตัวเองทำไมไม่ให้แพทย์เวรมาดูแล้วก็เขียนใหม่เพราะใบส่งตัวที่เขียนล่วงหน้ากับอาการฉุกเฉินคืนนั้นจะเป็นคนละอาการกันนะคะส่วนแพทย์เวรที่บอกว่าที่กล่าวอ้างถึงจะมีตัวตนหรือไม่ก็ยังเป็นข้อสงสัยของสังคมอยู่ด้วย
ค่ะ เหตุผลที่สาม เพราะมีพฤติกรรมคุกคามแพทย์ไงคะ โดยเฉพาะที่มีหนังสือไปที่แพทยสภา
อืม
มีไปที่ตำรวจไซเบอร์ให้ตรวจสอบจริยธรรมแพทย์ที่อ้างว่ามีลายหลุดออกมาค่ะ นั่นก็ยิ่งทำให้บรรดาแพทย์เขารู้สึกว่าฝ่ายการเมืองมาคุกคาม ก็ยิ่งทำให้กรรมการแพทยสภาเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้น
แล้วเหตุผลที่สี่นะคะก็คือการให้ข่าวเท็จเรื่องลายหลุดที่ไปกล่าวหานะคะว่ากลุ่มไลน์ของกรรมการแพทยสภาไม่ตรงกับความเป็นจริงทั้งๆที่เป็นกลุ่มไลน์ทั่วไปมีคนนอกร่วมด้วยไม่ใช่ไลน์กรรมการแพทยสภายิ่งทำให้แพทย์ต่อต้านฝ่ายการเมืองมากขึ้นค่ะ
เหตุผลข้อห้าคือการวีโต้ของคุณสมศักดิ์อะค่ะ ทางกลุ่มแพทย์เชื่อว่าเพื่อช่วยเหลือนักการเมืองที่ทรงอิทธิพลแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ใช้อำนาจที่ไม่เป็นผลดีต่อฝ่ายการเมืองค่ะ
ข้อหกนะคะบอกว่าถึงแม้ว่าตัวของคุณสมศักดิ์ค่ะจะมาร่วมประชุมกรรมการแพทยสภาด้วยแต่ก็ต้องรับรู้นะคะว่าหมอนั้นไม่ใช่หมูมีอะไรต้องใช้เหตุผลไม่ใช่จะใช้อำนาจบังคับกันได้ง่ายๆได้ง่ายๆนะคะ
ต้องขอบคุณ สื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ที่ กรุณานำเสนอในเรื่องของ คำ
ค่ะ
นี่คือความเห็นที่ทางด้านของหมอวรงค์วิเคราะห์คุณผู้ชมหมอวรงค์เนี่ยวิเคราะห์ในภาพรวมนะว่าคะแนนต่อสู้วีโต้ของคุณสมศักดิ์จากการประชุมกรรมการแพทยสภาในวันพรุ่งนี้ฝ่ายกรรมการ
คำ ชี้แจงหรือสิ่งที่ผมส่งไปตาม มาตรายี่สิบห้า
จะชนะขาดแน่นอนเพื่อรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพค่ะอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของหมอวรงค์นะคะ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับเรื่องนี้ยกเหตุผลทั้งหกข้อเนี่ยแหละค่ะ มาบอกเลยอืม
ก็เรียกว่าเป็นการเขาเรียกอะไรคะ วิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ว่ายังไงมติของแพทยสภาตอนนี้ก็น่าจะเป็นเอกฉันท์จาก หก ข้อที่หมอวรงค์วิเคราะห์ อันนี้ส่วนของหมอวรงค์คนเดียวนะคะ
อืม